โอเค เรามาคุยกัน หวยลาวนะครับ หวยลาววันพฤหัส พฤหัส นี้ วันที่ เอ่อ วันนี้สิบเอ็ดใช่ไหม สิบสอง สิบสาม ใช่ปะ หวยลาววันที่ สิบสามหรือเปล่า ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ วันพฤหัส โอเค สิบสาม <laughs> งวดที่แล้วมีคนตามหรือเปล่าเอ่ย ถูกเก้าเจ็ดเนาะ ยินดีด้วยนะครับ ครั้งนี้นะครับ พิมพ์ได้ นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาตัดกันแป๊บหนึ่งเนาะ สามศูนย์ไปแล้ว นะครับ อันนี้อย่าลืม กันศูนย์ศูนย์นะครับ <coughs> ร้อยบนของพีมจะได้ สี่กับหก ร้อยบนของพีมได้สี่หก ร้อยบนตัวนี้สามารถ เอ่อ รูดได้นะครับ มาหนึ่งตัวนะ บอกทุกรอบ มาหนึ่งตัว มาหนึ่งตัวนะครับ รูดได้ รูดบนได้ ตัวไหนล่ะที่มันน่าจะมา <coughs> ขออนุญาตเปลี่ยนแผ่นเนาะ งวดที่แล้วออกเจ็ด สี่ สองขีดเก้าเจ็ดใช่ไหมครับ ตัวนี้น่าสนใจ นะครับ เอ่อ สี่นะครับเนี่ยสี่นะ อืม แล้วก็ นะครับ พิมพ์ว่า เอ่อ งวดหน้าเนี่ย ร้อยไม่น่าจะมา ไม่น่าจะมา เอ่อ ไม่น่าจะมาหก น่าจะมาสี่ นะครับ ก็ดูเอาเนาะ ไม่ยากหรอก ไม่น่าจะยาก คือที่พิมพ์ให้ไปงวดที่แล้วอ่ะ เป็น เป็นตัว ตัวเน้นไง มันก็เลยน้อยตัวสี่ตัว เดี๋ยวมาดูสี่ตัวกัน นะครับ ก็สามตัวลอง เขียนลองเจาะเอาละกันนะครับ ไม่ยากนะ ร้อยบนมีสี่กับหก นะครับ แล้วก็ชุดสองตัวก็มีแค่นี้ นะครับ ดูสี่ตัวดีกว่า ติดใจเลย คิดสี่ตัว พอคิดสี่ตัวได้แล้วแบบ เออ ได้หมายความว่ามันใกล้เคียงมากอะไรเงี้ย แต่มันก็ถูกนะ <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรกที่เรา ครั้งแรกที่เราไอ้นี่กันอะ ที่เราคิดกันใช่ไหมครับ อืม อ่ะ โอเค กำลังจะวินสี่ชุด เพื่อเป็นสี่ตัวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะ อ่ะ ทำไมเขียนสามเก้ามา ไม่เอา อันนี้ไม่เอา สี่ตัวหวยลาว เอาอันนี้มาจับกันนะครับ นะ เขียนให้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะงง อุ้ยถ้าสี่มาเนี่ยศูนย์สี่น่าสนใจมากเลยนะ ถ้าสี่มาบนอ่ะ ใส่อ่าสี่ตัวบนของพิมพ์ได้ ศูนย์สองสามแปดนะครับ แล้วก็ ศูนย์สอง สามสอง ศูนย์สี่ สามแปด ครับ แล้วก็ศูนย์สี่ สามสอง ทำไมศูนย์เยอะจัง อ๋อ มันมีตัวนี้นี่เอง อืม ศูนย์จะมาไหม คิดว่า เนี่ยชอบ แค่นี้แหละ สี่ตัว ของพิมพ์ คิดว่านะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว แล้วหกล่ะ หกกับแปด อืม หกกับแปด หกกับแปดไม่น่ามาด้วยกันอะ ยังไงก็ไม่น่ามาด้วยกัน แต่สามารถรูดได้นะ สามารถรูดได้ สามารถเอาไปจับกับชุดเน้นๆอย่างนี้ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว หวยลาว ก็ประมาณนี้นะครับ เอาใหม่ ดูไป อันนี้ชุดสองตัวนะ สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง สามสอง สามสาม ระวังนะครับ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะครับ แต่ศูนย์สามเนี่ยเป็นเด่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ศูนย์สอง เอ่อ สองสอง เนี่ย <coughs> เอ้ย ศูนย์ศูนย์ เนี่ย มันคือ กัน นะครับ แค่กัน อันนี้กันนะ แค่กัน นอกนั้นก็จะเป็นตัวหลัก ตัวหลักก็จะมีตัวนี้ แต่พิมพ์ฟันแล้วว่าน่าจะมา ศูนย์สอง กับ ศูนย์ห้า นะครับ เอ้ย ศูนย์สอง กับ ศูนย์สี่ ใช่ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สี่ นะครับ ใช่ เออ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สี่ แล้วก็ตัวเซตสามเนี่ย พิมพ์ว่าน่าจะมา สามแปด กับ สามสอง นะครับ นี่ไง ตัว ตัว ตัวเน้น ก็อย่าลืมเอา สี่บน ไปใส่เพื่อเล่นสามตัวนะครับ แล้วก็อันนี้คือสี่ตัวที่คาดคะเนว่าน่าจะมานะครับ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว สุดสวยสวยมากเลยอ่ะ ชอบ ยังไงก็มาหกแปด แต่หกเนี่ย หกเอาไปใส่หลักพันได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าแปดเนี่ย อย่างน้อยๆคือมันมีสามแปดอยู่ด้วย ถ้าสามแปดอยู่ด้วยเนี่ย โอกาสมามันก็น่าจะสูง นะครับ แล้วส่วนตัวพิมพ์อ่ะชอบสี่ คือมันเข้าสูตร มันก็เนี่ย ประมาณเนี้ย <laughs> ดูเอานะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนถูกหวยลาวสี่ตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมเดือนแห่งวันเดือนแห่งวันแม่แห่งชาตินะครับ อย่าลืมกราบคุณแม่นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ